ขั้นตอนการใช้งานระบบ เริ่มจากกรอกชื่อใช้งาน รหัสผ่าน เพื่อทำการเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนการใช้งานเมนูรับคืน 1. เลือกที่เมนูรับคืน 2. เลือกที่รับคืนเซต 3. คลิกไปที่ช่องสีขาว เพื่อทำการสแกนรับของคืน สามารถสแกนหรือกรอกโค้ดลงไปได้เลย หากกรอกโค้ดจำเป็นที่จะต้องกดปุ่ม Enter ด้วย ขั้นตอนการใช้งานเมนูสั่งพิมพ์ 1. เลือกที่เมนูสั่งพิมพ์ 2. เลือกเซต 3. เลือกที่หน่วยงานเป็น CSSDOR 4. สามารถพิมพ์ชื่อและรหัสที่ต้องการจะพิมพ์ได้เลยในช่องค้นหาเซต 5. เมื่อใส่ชื่อลงไปแล้ว ด้านล่างจะมีหน้าต่างให้กรอกข้อมูล หน่วยงาน วันที่ ผู้เตรียม ผู้ตรวจ ผู้นึ่ง ผู้นึ่งหากมีคนเดียว ให้ลบชื่อของผู้นึ่ง2ออกด้วย และทำการกรอกประเภทระยะเวลาเครื่องและรอบ 6. เลือกจำนวนสติกเกอร์ที่ต้องการจะพิมพ์ แล้วจากนั้นกดพิมพ์ได้เลย